สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับสำหรับช่อง GOTUCK STORY ครับ วันนี้มีประเด็นดราม่าเรื่องใหม่เกี่ยวกับค่ายที่ทุกคนหลายคนน่าจะนึกออกกันเป็นอย่างนี้นะครับ คือเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยมันมีกระแสดราม่าเกี่ยวกับหนังสือการ์ตูนปกพิเศษแล้วมันจะมีของแถมเป็นแฟ้ม limited ของการ์ตูนเรื่องนั้นนะฮะผมคิดว่าใครหลาย ๆ คนน่าจะนึกออกกันแล้วใช่ไหมครับว่าการ์ตูนที่ผมจะพูดถึงนั้น คือเรื่องอะไร เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะมาพูดคุยเรื่องนี้นะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับทางช่อง GOTUCK STORY ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับดราม่าเกี่ยวกับวงการการ์ตูน หรือวงการอนิเมะหรือของอะไรที่อยากจะพูดคุยเรื่อยเปื่อย ทางช่องนี้กันได้เลยนะครับ คือใครที่ไม่เคยทราบข่าวมาก่อนเดี๋ยวผมจะเกริ่นก่อนคร่าวๆก่อนนะครับว่าเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ได้มีทางค่ายเพจ ค่ายนี้สั้นๆว่าค่ายใบเขียวแล้วกันครับคือทางค่ายได้ประกาศว่าจะมีการวางจำหน่ายหนังสือการ์ตูนเรื่องหนึ่งซึ่งการ์ตูนเรื่องนั้นมีชื่อเรื่องว่าสะดุดรักยัยแฟนเช่า Special Set เล่มที่2 Special Set นะครับซึ่งไอไฮไลท์เด่นของ หนังสือการ์ตูนเซตเนี่ยมัน จะมีไฮไลท์ตรงที่ว่า1เซตของเขาก็จะมีปกพิเศษเป็นรูปเล่มเป็นลูกเล่มธรรมดา รูปเล่มแบบปกธรรมดาปุ๊บแล้วจะมีปกพิเศษต่างหากซึ่งใครที่มาสายวงของค่ายใบเขียวเนี่ยเขาจะรู้ดีว่าปกพิเศษของแต่ละเล่มของแต่ละเรื่องนั้นมีมูลค่าขนาดไหนนะฮะแล้วปรากฏว่าไอเซตที่ว่าเนี่ยมันมีทั้งปกพิเศษด้วย แล้วก็มีแฟ้มที่เป็นแฟ้ม limited ที่ว่ายังไงคือมันเป็น limited ที่ว่าคือมันเป็นลวดลายของตัวละครของในเนื้อหาเนื้อเรื่อง ของในการ์ตูนเรื่องนั้นๆซึ่งผมจำได้นะครับว่าในงานสัปดาห์หนังสือเล่มที่ผ่านๆมาเนี่ยคือการที่คุณจะได้แฟ้มพิเศษเนี่ยคุณอาจจะต้องซื้อหนังสือโปรโมชั่นให้ครบเซตตามจำนวนโควต้าที่เขากำหนดไว้เช่น สมมุติว่าซื้อหนังสือครบรอ500มั่งซื้อ1,000มั่งคุณก็จะได้แฟ้มลายการ์ตูนนั้นๆลายหนังสือของเล่มนั้นๆซึ่งคราวนี้แหละครับมันจะเป็นการที่เขาเรียกว่าเป็นการเปิดรับ pre-order ซึ่งทางเว็บไซต์ ทางเว็บไซต์เขาได้ประกาศว่าคือจะเปิดให้ pre-order ภายในวันที่31พฤษภาเนี้ย แล้วปรากฏว่าโอ้โหยังไม่ทันแบบมีการวางจำหน่ายหรือยังไม่ได้มีคือแค่เพียงแค่แจ้งประกาศเพียงแค่แจ้งประกาศเพียงเท่านั้นนะครับโอ้โหยอดคอมเมนต์ของค่ายเนี่ยโอ้โห คอมเมนต์กันอย่างถล่มทลายเลยนะครับแบบโอ้โหแบบประมาณว่าเฮ้ย ไอ้หนังสือการ์ตูนเล่มย่อยๆเนี่ยไอ้เล่มเรื่องนี้โดยเฉพาะเล่มย่อยๆเล่มก่อนหน้านั้นน่ะ ยังหาซื้อแทบไม่ได้เลยนี่คุณออกลาย limited ปก limited อีกแล้วเหรอเนี่ยคือผมอยากจะบอกว่ามันการ์ตูนของเรื่องนี้มันจะมีปกพิเศษอยู่เล่มนึงผมไม่แน่ใจว่าเล่มเท่าไหร่นะ ใช่ มันจะมีเล่มพิเศษอยู่เล่มนึงคือเล่ม15นะฮะซึ่ง มันเคยมีกระแสดราม่าถึงขั้นแบบว่าบางคนอ่ะไปจองที่ร้านอนิแม็กถึงขั้นต่อแถวทีประมาณ 30-50 คนเลยแล้วทางร้านเขาก็ได้โควต้าเพียงแค่ไม่กี่เล่มแล้วจำกัดเลยว่าแต่ละคนอ่ะสามารถซื้อได้แค่เพียงคนละหนึ่งเล่มเท่านั้นนะฮะประมาณนี้ซึ่งจำได้ว่ากระแสของตอนเล่ม15นั้นอ่ะโอ้โหจำได้เลยว่า หาซื้อไม่ได้ฮะเว็บก็มีปัญหาอีกซึ่งเนี่ยเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยก็เลยเป็นกระแสจนทำให้คอมเมนต์ ที่ทางเพจได้ประกาศไว้ว่าวันนี้จะภายในอีกไม่กี่วันเนี่ยจะมีการวางจำหน่ายเล่มปกพิเศษบวกกับแฟ้มเนี่ย คือคนบางคน ซื้อเล่มย่อยเล่มก่อนหน้านั้นเล่มก่อนหน้านั้นคือยังหาซื้อไม่ได้คราวนี้มาเป็นปก limited อีก เนี่ยแล้วไหนจะเรื่องการสั่งจองในทางเว็บไซต์การไปหาซื้อฐานหน้าร้านอีกก็ไม่รู้จะมีปัญหาหรือเปล่าหรือว่าคนเราคือลูกค้าบางคนหรือผู้ซื้อบางคนอาจจะมองโลกในแง่ดีประมาณว่าเฮ้ย หลังจากผ่านเหตุการณ์ครั้งนั้นไปมันก็ล่อไปหลายเดือนแล้วมันล่อไปหลายสัปดาห์หลายเดือนมันก็น่าจะแบบการตลาดของทางค่ายเนี้ยมันก็น่าจะมีการปรับปรุงให้มันดูดีขึ้นหรืออาจจะเพิ่มยอดโควต้าให้มีแบบ จำหน่ายในการเพียงพอต่อผู้ซื้ออะไรประมาณนี้ เนี่ยแหละครับหลักๆคือจุดเริ่มต้นของเนื้อเรื่องนะฮะ ซึ่งพอถึงวันจริงในวันจำหน่ายคือเมื่อวันที่31ที่ผ่านมาเนี่ย ปรากฏว่าโอ้โหบางคน นั่งเฝ้าตื่นตั้งแต่ 8-9 โมงเพื่อจะมารอกดอ่านกดคลิกสั่งซื้ออะไรในเว็บไซต์ของทางเว็บเมกามังงะคิวนะฮะ จนในที่สุดพอถึงเวลา 9:59 10 โมงปุ๊บ ถึงเวลาที่แต่ละคนพร้อมใจกันเพื่อจะสั่งจอง pre-order สะดุดรักยัยแฟนเช่าปกพิเศษนะฮะปกพิเศษคือปก limited บวกแถมกับแฟ้มด้วยปรากฏว่าบางคนนี่ที่ผมดูในคอมเมนต์หรือดูในกลุ่มเพื่อนๆนะฮะในกลุ่มที่เขาเล่นกันเนี่ยปรากฏว่าหนึ่ง สั่งซื้อออนไลน์ปุ๊บปรากฏว่าหน้าเว็บค้างไว้อย่างนั้นบางคนนี่ซวยหน่อยครับกดคลิกสินค้าได้แล้วปรากฏว่าจะไปชำระออนไลน์ปุ๊บปรากฏใช้คำสั่งแบบระบบออนไลน์ปุ๊บปรากฏว่า มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะระบบความปลอดภัยบวกกับคิวในการชำระเงินซึ่งระบบความปลอดภัยก็คือการจะต้องรอ ตัวเลข OT อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะอะไรสักอย่างอะตัวเลขความปลอดภัยแบบที่มันจะส่งเข้ากับ message ให้กับมือถือเราเพื่อในการยืนยันว่าเป็นบุคคลนั้นในการชำระสั่งซื้อสินค้าเนี่ยแล้วหลังจากนั้นปุ๊บก็จะมีคิวในการ run ออนไลน์ในการ run อีกว่าสมมติว่าผมสั่งซื้อสินค้าชิ้นนี้เนี่ยปุ๊บ ผมจะอยู่เลยนะว่ามันจะเขียนบอกเลยนะว่าผมอ่ะอยู่คิวที่เท่าไหร่สมมุติว่าผมอยู่คิวที่50เนี่ย ปัญหามันคือตรงนี้ครับไอ้ดราม่าตรงนี้ที่ว่าคือระบบอ่ะมันเหมือนระบบเว็บไซต์มันไม่เสถียรแล้วบางคนที่เคยได้อันดับคิวต้นๆเนี่ยสมมุติว่าคิวที่50ปุ๊บกว่าระบบมันจะ run หรือระบบมัน อะไรสักอย่างเนี่ยมารู้ตัวอีกทีนึงหรือระบบมันเข้าได้ปุ๊บอาจจะไปที่คิวที่400กว่าหรือ500กว่าซึ่งกลายเป็นว่าสินค้าที่เราสั่งซื้อตัวนั้นอ่ะหมดไปในทันทีคือบางคนก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับสั่งซื้อออนไลน์สำเร็จแต่บางคนอ่ะเจออาการแบบเข้าไปกดชำระรอคิวปุ๊บบางคนก็เจออาการแบบเด้งออกบางคนก็คือค้างอยู่อย่างนั้นหรือบางคน รอจนกว่ามันจะรันเสร็จปรากฏว่าคิวที่เราได้มาปุ๊บหมดโควต้าในการสั่งซื้อของออนไลน์เนี่ยแหละครับปัญหาคือผมไม่เข้าใจว่า ถ้ารู้ว่าคุณจะเปิด pre-order แบบอย่างเงี้ยทำไมคุณไม่เตรียมความพร้อมให้มันแบบ ให้มันดีกว่านี้คือผมก็ไม่เข้าใจคือมันเหมือนเป็นการดูถูกแบบผู้ซื้อผู้อ่านยังไงอย่างนั้นคือ หนังสือการ์ตูนอ่ะคือผมยอมรับทุกคนเขาก็อยากเก็บอยากได้หรืออยากจะไปอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไปเจอปัญหาดราม่าตรงความไม่พร้อมของระบบ ซึ่ง มันควรจะเป็นความรับผิดชอบของทางค่ายหรือเปล่า คือผู้ซื้อเขาบางคนเขาอยากได้จริงอยากแบบเตรียมหาอยากได้ปกคือบางคนอาจจะไม่ทันปก15ก็จริงแต่เขาก็อยากจะได้ปก19เป็นการชดเชยอะไรประมาณนี้ซึ่งหรือบางคนอ่ะเขาไม่ได้สนใจปกหรอกครับบางคนเขาอยากจะเก็บเป็นคอลเลกชันเช่นแฟ้มลายพิเศษอะไรแบบนี้ของตัวละครเนี่ยซึ่งปรากฏว่า ก็ไม่ได้ครับก็ไม่ได้ตรงส่วนนี้แหละ ซึ่งตรงนี้แหละมันทำให้เกิดกระแสดราม่าในคอมเมนต์ ในทางเพจล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าโอ้คนคอมเมนต์นี่ถล่มทลายเลยฮะไอ้เรื่องที่เขาคิดว่า ไอ้เรื่องที่เขาคิดว่าเฮ้ยมันผ่านเหตุการณ์ไปก่อนหน้านั้นคือเล่มที่15เนี่ยแทนที่จะมีนโยบายมาตรการอะไรที่มันดีขึ้นกว่านี้หรือ ปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่านี้เรื่องระบบหรือเรื่องการตลาดหรือการกระจายสินค้าให้มันดีกว่านี้ปรากฏว่าเป็นเหมือนเดิมเลยครับไม่ต่างกันเลยคือไม่เข้าใจว่าบทเรียนที่ได้มาจากครั้งก่อนๆคือไม่ได้ช่วยทำให้ทางค่ายเนี่ยเขารู้สึกพัฒนาขึ้นเลยหรือยังไงเนี่ยครับปัญหาเนี่ย แล้วบางคนหนักหน่อยพอรู้ว่าการสั่งซื้อออนไลน์ในการสั่งซื้อออนไลน์เนี่ยไม่ได้ปั๊บ เขาก็ต้องไปบากบั่น ไปเดินซื้อถึงหน้าร้านหน้าร้านหนังสือที่ว่ามันมีดราม่าตรงที่ว่าบางคนไปซื้อไปรอต่อแถวต่อคิวเพื่อจะไปซื้อร้านค้าที่เขาแบบ ขายหน้าร้านอ่ะปรากฏว่าบางร้านก็ได้โควต้ามาน้อยมากบางร้านอาจจะได้แค่20เล่ม30เล่มหรือ50เล่มคือถ้าบางร้านได้โควต้าประมาณ50เล่มอ่ะผมเชื่อว่าไม่เกินชั่วโมงหนึ่งก็หมดแล้วเขาน่าจะจำกัดว่า ลูกค้า คนนึงเนี่ยท่านนึงอ่ะสามารถซื้อได้แค่1เล่มเท่านั้นถ้าอย่างนั้นไม่มีปัญหาแต่บางร้านอาจจะใช้วิธีแบบที่เขาเรียกว่าแฟร์ๆหน่อยก็คือการจับฉลากวัดดวงไปเลยว่าใครแต้มบุญคุณดีเนี่ยคุณก็สามารถได้เลยสินค้าตัวนั้นแต่ถ้าเกิดใครไม่มีแต้มบุญหรือแต้มบุญน้อยคุณก็อดแค่นั้นเองซึ่งผมว่าวิธีนี้มันค่อนข้างจะแฟร์นะเกี่ยวกับสินค้าที่แบบว่ามันน้อยมากๆแต่ผู้ซื้อเนี่ยมีมากเกินไปเนี่ยผมว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่แฟร์สุดแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าบางร้านเนี่ยคือได้สินค้าประเภทสินค้าตัวนี้มาแล้วปรากฏว่า ไม่อัพขายไม่ขายผ่านหน้าร้านแต่เก็บไว้ในสต็อกสินค้าของตัวเราเองแล้วไปอัพขายออนไลน์อัพขายผ่านออนไลน์ซึ่งหลายร้านเนี่ยเขาก็ใช้วิธีนี้เช่นขายผ่าน Shopee Lazada หรือบางคน ก็แบบต้องไปสอบถามใน inbox ต่างหากแล้วปรากฏว่าราคาที่เขาได้มาปุ๊บก็ดันอัพไปอีกราคาหนึ่งเลยเนี่ยที่ผมเจอมาเนี่ยที่ผมดูข้อมูลมาเนี่ยบางคนแบบ ไปสั่งซื้อร้านที่รู้จักร้านที่เขารู้จักเนี่ยปรากฏว่าราคาปกอะปกติใช่ไหมแต่พอเราไปสอบถามหรือ PM ไปสอบถามไปปรากฏว่าราคาเป็นอีกราคาหนึ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ฮะ แต่ไอ้ตรงที่ผมอยากจะบอกว่าไอ้เรื่อง lazada Shopee โอ้โหนี่มันน่าเกลียดจริงครับตรงที่ว่าบางคนอ่ะเขารู้เลยว่าร้านเนี้ยเขามีหน้าร้านแล้วปรากฏว่า ร้านอ่ะเขาทำการ up ราคาโดยจากราคาที่เขาขายหน้าปกอ่ะ ราคานี้นะแพ็กเกจนี้นะแต่พอคุณไปขายตั้งราคาใน Shopee หรือ Lazada เนี่ยคุณไปตั้งอีกราคาหนึ่งคือราคาเท่าที่ผมเห็นตอนนี้ราคามันอยู่ที่ประมาณ1,000 up แล้วอะประมาณ 1,200 ถึง 1,500 เนี่ยประมาณนั้นน่ะหรือบางร้านอาจจะ up ราคาไปมากกว่านั้นก็แล้วแต่ร้านอะคือเนี่ยผมอยากจะบอกว่าตอนนี้กระแสในการหาสินค้าตัวนี้คือมันเรียกว่าโอ้โหมันถึงที่สุดจริงๆคือผมก็ไม่เข้าใจว่าเดี๋ยวนี้ หนังสือการ์ตูนที่เราอยากจะอ่านอยากจะสะสมเนี่ยมันไปได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอนี่ผมนึกว่า เพย์ 5นะนี่แบบ หนังสือปกพิเศษ limited เนี่ยเฮ้ยความต้องการทางการตลาดเนี่ยมันเทียบเท่ากับระดับเพย์ 5เลยเหรอที่แบบว่าสั่งซื้อไปถึงนาทีนึงหมดอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหผมไม่เข้าใจอ่ะ คืออะไรอ่ะบางคนอยากเก็บสะสมอยากเก็บอ่านก็ไม่ได้พอไปเจอพอไปรู้ราคาที่จะซื้อก็โดนพ่อค้าฟันราคาอีกอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันเนี่ยมันเหมือนเป็นการสนับสนุนวงการพวกพ่อค้า resale ยังไงเจ้าคนเข้าที่ผมดูมาแบบโอ้โหอย่างนี้มันไม่ใช่แล้ว บางร้านนี่ได้โควต้ามาประมาณ30เล่มเงี้ยคุณไปขายในออนไลน์หมดเลยแล้วตั้งราคาที่เป็นพันอย่างเงี้ยทั้งที่ราคาจริงมันอยู่แค่ไม่กี่บาทไม่กี่ร้อยเองเนี่ย คนอยากได้เขาก็ไม่ได้ คนอยากซื้อหาซื้อได้บางคนผมไปดูบางคนนี่มีบางคนเขาก็ยอมซื้อในราคาเป็นพันแล้วอะไรเงี้ยผมแบบ คิดในใจนี่เราอยู่วงการ นี้มาได้ไงเนี่ยคิดในใจเนี่ยโอ้โห ผมคิดในใจค่ายการ์ตูนที่ผมเคยสะสมอย่างไอ The Lost Canvas ไอปกสีทองเนี่ยก็เจอแบบการตลาดแบบ ต้องมาแข่งแย่งกันซื้อผมว่าผมคงได้ลาขาดกลางคันที่แบบว่าสะสมถึงกลางเล่มแล้วแบบ อะไรประมาณนั้นอ่ะ โอ้โห เนี่ย แล้วดูกันในคอมเมนต์ของแต่ละกลุ่มที่เขาโดนมานี่แบบโอ้โห สั่งซื้อกำลังจะสั่งซื้อได้ปุ๊บแล้วปรากฏว่าระบบเว็บล่มหรือระบบมีปัญหาก็ต้องมารันใหม่ปรากฏว่ามารู้ตัวทีสินค้าหมดเนี่ยแหละ ที่ผมเจอมาเนี่ยผมไม่เข้าใจว่าโอ้โห เข้าใจอารมณ์เลย คือผมยอมรับนะครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันเป็นการ์ตูนที่มันถามว่ามัน กระแสมันดีจริงๆคือผมดูอนิเมะแค่ไม่กี่ตอนผมรู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อหามันใช้ได้นะ คือผมเข้าใจแหละบางคนเขาก็อยากจะเก็บดูทั้งอนิเมะด้วยปุ๊บแล้วก็อยากจะเก็บสะสมแบบเป็นรูปเล่ม อะไรอย่างเงี้ยแต่เล่มที่เราอยากจะได้ปกพิเศษก็ได้ไม่ได้เดี๋ยวว่าจะปกพิเศษเลยเดี๋ยวนี้ปกธรรมดาบางเล่มยังหาซื้อไม่ได้ก็คิดดูแล้วกันคือคุณขยันทำ LC คุณขยันทำ LC แต่ปก limited ปกพิเศษเนี่ยแต่คุณไม่พัฒนาเรื่องไอ้เล่มย่อยๆที่ เล่มก่อนหน้านั้นที่เป็นเล่มต่างๆเนี่ย ให้มันเพียงพอต่อลูกค้าเนี่ย คุณยังแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้เลย แล้วก็ไม่เข้าใจว่าค่ายเนี้ยมันขยัน LC แต่การ์ตูนแนวความรักตลอดแล้ว การ์ตูนแนวเนี้ยมันก็เป็นการ์ตูนที่แบบโอ้โห ความต้องการในบ้านเราแม่งก็ดันสูงมากเลยนะ จริงๆ โอ้โห นี่โชคดีแล้วที่ผมเป็นคนที่แบบชอบอ่านการ์ตูนแนวแอคชั่นมากเนี่ย ชอบอ่านการ์ตูนแนวแอคชั่นอ่านการ์ตูนแบบแนวบู๊เนี่ย การ์ตูนแนวรักๆนี่คือผมจะเก็บอยู่ไม่กี่เรื่องจริง แล้วถ้าเก็บถ้าผมจะเก็บจริงๆเนี่ย ถ้าเป็นไม่ได้ผมจะหลีกเลี่ยงค่ายนี้เป็นหลักเลย เพราะรู้ว่า ฐานแฟนคลับของค่ายเนี้ยคือจะเป็นวัยนักเรียนวัย มามัธยมวัยมหาลัยสัดส่วนมากอ่ะ แล้วชอบแนวนี้ไง อ่านแบบได้ประสบการณ์ได้ความฟินเนี่ย ก็ไม่ได้ นี่แหละครับ ปัญหาดราม่าหลักๆที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังตรงเนี่ยมันคือสาเหตุหลักๆ ก็ประมาณนี้เลย ผมเชื่อว่าใครต่อใครหลายๆคนที่โชคดีที่ได้หนังสือเล่มนี้มาครอบครองก็ถือว่าโชคดีมากครับผมยินดีด้วยเลย แต่บางคนที่เขาไม่ได้นี่คือผมก็ไม่รู้จะปลอบใจยังไง หรือแบบไม่รู้จะยังไงแบบโอ้โหคือบางคนเขาทำทุกวิถีทางแล้ว ทำยังไงก็ไม่ได้ทำตามกติกาทุกอย่างสั่งจองเว็บไซต์ก็ไม่ได้ จะไปซื้อหน้าร้านก็ดันแบบเจอแบบพ่อค้าแบบพังร้านแบบ อะไรอย่างเงี้ยกวาดไปขายผ่านออนไลน์หมดอะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่ได้กล่าวรวมทั้งหมดนะคือบางร้านเขาก็ บางร้านก็ดี บางร้านก็แบบว่าขายตามกติกาขายตามโควต้าซึ่งก็มีหลายร้านนะที่ผมรู้มาเนี่ย แต่ไอ้ร้านที่ขายหน้าร้านอ่ะ ไม่ถึงชั่วโมงก็หมด ทั้งขายผ่าน Facebook ผ่านเพจเนี่ยไม่เกินชั่วโมงนึงก็หมดแล้วอะไรประมาณเนี้ย นี่แหละครับก็เลยเป็นกระแสดราม่าที่แบบว่าโอ้โหร้อนแรงกันมากเลยครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหยอมรับว่าแต่ละคนเนี่ยคือเขาอยากได้มากจริง ก็ไม่สามารถหาวิธีที่จะแบบจะอยากจะได้มาครอบครองเนี่ยแหละครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ฮะ ซึ่งผมคิดว่าใครที่ได้การ์ตูนเรื่องนี้มาหรือได้ปกพิเศษมาเนี่ยก็มาแชร์ความรู้สึกที่คุณได้มาหรือคุณไม่ได้อะไรการ์ตูนเรื่องนี้มาหรือ ติดเรื่องอะไรมาก็มีอะไรก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ส่วน ถ้ามีคลิปหน้าอะไรที่เป็นกระแสวงการดราม่าซึ่งยอมรับว่าของค่ายเนี้ย มีเรื่องให้คุยได้กันได้ตลอดเลยคือผมไม่เข้าใจว่าค่ายอื่นไม่มีปัญหา ค่ายอื่นไม่มีปัญหานะครับ อย่างค่ายนกไฟอย่างค่ายอะไรเนี่ย ไม่เคยมีปัญหามีแต่ค่ายนี้ค่ายเดียวแบบโอ้โห คิดในใจ นั้นอ่ะไอโรงเรียนเซมนาเล่ม13เนี่ยผมยังหาซื้อไม่ได้เลย ถ้าใครรู้ว่ามีที่ร้านไหนมีขายในราคาปกติอ่ะ มาคอมเมนต์ข้างล่างนี้หน่อยนะครับ อยากอ่านมากเลยเนี่ย โอ้หาซื้อไม่ได้มาหลายเดือนเลยเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่อง GOTUCK STORY กันนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรหรืออยากจะมาพูดคุยเรื่องอะไรนั้น ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ข้างล่างกันนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ